สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นุชจะมารีวิว แป้งตัวที่นุชใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ คอนซีลเลอร์ตัวที่นุชใช้เพื่อปิดกระทุกวันนี้นะคะ ที่ใช้แล้วชอบที่ใช้แล้วดี โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยเนาะ ขอเตรียมก่อน ปกตินะคะนุชเวลานุชไม่ makeup นะคะ หน้านุชก็คือ มันจะมีกระบริเวณโหนกแก้มตรงนี้อะค่ะ มันจะมีกระเนาะแล้วมันเป็นกระกรรมพันธุ์ที่บ้าน เดี๋ยวจะให้ดูแดดนิดนึง ถ้าส่องมันก็อาจจะเห็นนิดนึงนะคะว่ามันก็จะมีรอยกระอยู่บ้าง แต่ว่าเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันตัวที่นุชใช้นะคะ ก่อนหน้านี้เริ่มจากตัวคอนซีลเลอร์ที่นุชใช้ก่อน ตอนนี้ตัวที่นุชชอบมากที่สุดคือจะเป็นตัวนี้ค่ะ นุชจะใช้คู่กันนะ เป็นของ MAC เป็นตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้ นี่ค่ะ นุชจะใช้ NW30 นะคะ สีค่อนข้างจะเข้ม สีเข้มนี้ก็คือมันจะทำให้เราปิดบริเวณที่เราจะ กระหรือจุดด่างดำที่เราต้องการจะปกปิดได้ค่อนข้างดีนะคะ เนื้อมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อที่ค่อนข้าง matte นี่ตัวนี้นุชจะลงตัวนี้เป็นรอบแรกค่ะ บริเวณกระใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เทคนิคของนุชก็คือไม่มีอะไรมากไม่ได้ใช้แปรงหรืออะไร นุชก็จะใช้เป็นนิ้วมือนี่แหละ เป็นนิ้วกลาง แปะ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  เสร็จแล้วนุชก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นของ MAC เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น NW25 นะคะ ก็คือ มันจะสีค่อนข้างที่จะซอฟต์ลงมานิดนึงค่ะ แล้วนุชเป็นคน ผิวขาวเหลืองต้องใช้โทนนี้ค่ะ นุชจะใช้สีชมพูไม่ได้ เนื้อจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือเนื้อมันจะต่างกับตรงเมื่อกี้ก็ตรงที่ตรงนี้มันจะเหมาะกับคนผิวหน้าแห้งนะคะ ตัวนี้จะมี moisture มาด้วย เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะมี moisture มาด้วย เนื้อค่อนข้างที่จะแบบชุ่มชื่นมากเลย ชุ่มชื้น ชุ่มชื้น ไม่ใช่ชุ่มชื่น เนี่ยค่ะ นุชจะใช้คู่กัน ลงตัวนี้เสร็จ ลงตัวนี้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้คอนซีลเลอร์คือนุชจะใช้ใน หลังจากใช้ BB ครีมเสร็จแล้ว BB ครีมของนุชก็คือ นุชจะใช้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ช่วงนี้นุชใช้อันนี้ทุกวันนะคะ มันค่อนข้างที่จะคุ้มมาก แล้วก็ลง BB ครีมเสร็จทั่วหน้าแล้วนุชก็จะลงตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงคอนซีลเลอร์ตัวที่เมื่อก่อนนี้ตัวใช้ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็สลับใช้บ้าง ตัวนี้ ที่พูดไปของ MAC นี่คือราคาก็ประมาณ 800 กว่าบาท ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ไม่เท่าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นของ RMK ค่ะ ใช้ดีมากค่ะ ปกปิดสุดๆ แต่ติดอย่างหนึ่งคือมันแพงมากๆ ตัวนี้ เนื้อจะเป็นแบบนี้ อันนี้ เนี่ยค่ะ ราคาแบบแพง หลังจากนุชใช้ตัวนี้เสร็จนุชก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น MAC รุ่น Studio Fix นุชจะใช้เบอร์ NC30 นะคะ ตัวนี้นุชจะไม่ลงทั่วหน้า นุชจะ สังเกตว่ามัน ไม่พร่อง เพราะว่านุชจะเอาแต้มแต้มอย่างเงี้ย แล้วนุชก็จะแต้มเฉพาะบริเวณกระอะค่ะ ที่ต้องการปกปิดแค่หนึ่งรอบเท่านั้น เสร็จ ต่อจากนั้นนุชก็จะตามด้วยแป้งฝุ่นค่ะ แป้งฝุ่น ตอนนี้คือนุชใช้ของ Chanel ค่ะ เป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> ตัวนี้ใช้ดีมากค่ะ มันเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสง สีเนื้อนะคะ รุ่นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูชื่อกัน ใช้ดีมากค่ะ คุมมัน แต่ว่ามันจะได้ลุคที่ matte วิธีใช้ก็คือมันจะได้ลุค matte ไม่ใช่ลุคที่ มันจะมีพับมาให้ แต่นุชจะไม่ใช้ นุชจะใช้แปรงแบบนี้ พุ่มๆ วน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 ทั่วหน้าค่ะ มันก็จะทำให้การทาแป้งเราดู soft ลง แล้วก็ดูไม่หนาไม่โบ๊ะ ทั้งวัน เพราะว่านุชเป็นคนเข้าครัวด้วย แล้วแบบหน้านุชจะ อันนี้นุชไปเข้าครัวมานะคะ เนี่ยหน้าแบบไม่โบ๊ะเลย ต่อไปเป็นตัวที่นุชใช้อยู่เป็น Max Factor ค่ะ ซื้อที่ฮ่องกงนะคะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นใช้ดีมาก เห็นนางแบบญี่ปุ่นใช้ ก็จะหมดแล้ว แต่ว่าหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อที่ได้ที่ไหน ก็น่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต ราคาก็ ถูกลงมาหน่อย ไม่กี่ร้อย แต่ตัวนี้1,000กว่าบาทนะคะ ราคาค่อนข้างจะแพงมากเลย1,000กว่าบาทหรือ2,100นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด หลังจากลงแป้งฝุ่นแล้วเรียบร้อย นุชก็จะลงตัวนี้ค่ะ เป็นของ Etude House เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็ง <laughs> เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งผสม shimmer ค่ะ นุชก็ จะบนแล้วก็ทาทับทั่วหน้า มันก็จะได้ลุคแบบว่าสาวเกาหลีค่ะ หน้าจะดู glow glow มันๆ อะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่มันมากเท่าไหร่นะคะ ก็โอเค ไม่มันมาก แต่ก็มี shimmer ด้วย ซึ่งนุชโคตรชอบ ชอบมาก เอามาขายที่ร้าน และตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง เนี่ยค่ะ เป็น ของที่นุชใช้ปกติทุกวัน แต่ทีนี้นุชจะให้ดูตัวนี้ แล้วแต่ว่า วันไหนนุชอยากได้ลุคแบบไหนนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ เป็น Skin Finish ของ MAC ตัวนี้ นุชจะใช้ปัดหลังจากลงแป้งฝุ่น แล้วแต่ถ้าไม่อยากหน้าเกาหลีอยากให้หน้าแบบ ค่อนข้างที่จะแบบดูเป๊ะ นุชก็จะใช้ตัวนี้ เป็นสีแล้วแต่เราตัวนี้เราไม่สามารถซื้อตามอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เราต้องไปลองที่เคาน์เตอร์นะ ว่าเราเหมาะกับสีแบบไหน เพราะว่าถ้าใช้สีไม่ดีนี่องค์ลงได้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวนี้ได้ของแถมมาจากโคเซ่ เป็นแป้งฝุ่นผสมวิง แล้วแต่ค่ะ ถ้าสมมติช่วงไหนไม่มี Etude นุก็ใช้ตัวนี้แทนเป็นแป้งฝุ่น เราก็ อยากบอกเคล็ดลับนิดนึงนะคะ เวลาเราทาแป้งฝุ่น ถ้าอยากได้ในลุคที่บางเบา เราควรจะใช้แปรงที่เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเป็นแปรงที่ขนนิ่มๆไม่แข็งนะคะ เพราะว่าแปรงแข็งนี่มันจะทำให้เราหน้าเกิดริ้วรอยได้ง่าย ดังนั้นต้องใช้แปรงนิ่มๆนะ ไม่จำเป็นต้องเนี่ยนุชใช้ Real Techniques ค่ะ ใครมี Sigma ก็ใช้ Sigma Sigma ก็ดีนะ แต่นุชชอบ Real Techniques มากกว่า เพราะว่ามันไม่แพง โอเคค่ะ งั้นก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวตัวอะไรที่มันใช้ดี แล้วจะมารีวิวให้เพื่อนๆรู้กันนะ วันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย